ที่ไปหลายหมอง วันนี้ทางโรงเรียนบ้านตูมมีความห่วงใยกับคุณครูที่โดนกักตัวจากทางราชการทั้งหมด สิบสาม ท่าน ก็นำของสิ่งของที่มีความจำเป็นในการดำรงชีวิตของคุณครูทุกท่านมาเยี่ยมนะครับ ของนักเรียนเราเนี่ยตอนนี้นักเรียนเราเนี่ยติดอยู่หกคนแล้วก็คุณครูติดหนึ่งท่านครับ ก็เลยมีความห่วงใยคุณครูก็รวบรวมนะครับ สิ่งของที่มีส่วนจำเป็นในการดำรงชีพมาเยี่ยมครับ เพื่อให้กำลังใจคุณครูครับ
แต่ละท่านที่กักตัวนี้อยู่ที่บ้านใช่ไหมครับ
กักตัวอยู่ที่บ้าน ผมไม่มีคำสั่งจากทางโรงเรียนอีกอันหนึ่งนอกจากทางราชการก็มีคำสั่งของโรงเรียนอีกทางหนึ่งว่าให้อยู่บ้านให้ได้นะครับ
กี่ท่านครับ
สิบสามท่านครับ
ครับผมเอ่อไอ้ท่านที่ติดเชื้อเนี่ยตัวนี้ส่งไปรักษาอะไรยังไง
ส่งที่รักษาอยู่ที่ศรีสะเกษครับ ตอนนี้อยู่ห้องเดียวกับนักนักเรียนนักเรียนอยู่อนุบาลอนุบาลอนุบาลสามนะครับ อยู่โรงพยาบาลศรีเกษก็สอบถามว่าอาการดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับเด็กนักเรียนทั้งทั้งหกคนนี้อยู่อยู่ที่ไหนครับ
นักนักเรียนตอนนี้แยกจุดอยู่ที่โรงพยาบาลศรีเกษพายุและกราศรีสไลครับ
อ๋อแยกจุดออกครับผมครับมีอะไรจะฝากถึงนักเรียนไหมครับในช่วงนี้ครับ
ก็อยากฝากผู้ปกครองอยากฝากไปยังครูและก็นักเรียนทุกท่าน ก็ขอให้นักเรียนคุณครูและผู้ปกครองเอาใจใส่ในเรื่องของการรักษาระยะห่างนะครับ มีมาตรการหลายมาตรการที่ที่ทางกระทรวงสาธารณสุขออกมาขอให้ท่านได้ปฏิบัตินะครับ เราเป็นห่วงท่านจริงๆครับ